สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆอยู่ที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นทางเข้า ออฟฟิศทางเข้า เวทีนาริตะไลฟ์ครั้งที่สี่สิบเจ็ดครับผมนี่ครับ รถก็จอด รถก็ไม่มองจอดครับเพราะว่าเขาทำถนนใหม่ก็ต้องจอดทาง ทางครับ ครับ ครับ ทำ ทางเข้าใหม่ครับกำลังเจาะ กำลังเจาะ หลุมฝังเสาเข็มครับ เพื่อความแน่นหนาครับ อ่า นะครับส่วนรถทีมงานเขาก็จอดอยู่ฝั่งผลครับจอด ไกลๆผลครับบ่มีหม่องจอดครับอ่า จอดนี่ก็บ่ได้ทางมันแคบเนาะครับเนาะนี่เพราะว่าเพิ่นเท กำลังจะเทเสา ทำ รั้วกำแพงให้มันแข็งแรงครับผม ครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆกะบรรยากาศดีครับขึ้นนิดๆครับฝนคือสิบ่ตกเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาสิทำการแสดงคืนนี้ครับ อ่านี่ครับ จานขาวให้ยังเนาะหามวงกินอีกบ่ นี่ครับ รถแมคโคร ครับเตรียมเจาะ ลงเสาเข็มเฮ็ดกำแพงอ่า เมื่อคืนนี่ก็ทำการซ้อมครับ ซ้อมจนถึงตีสองครับผมอ่า ผมก็เพิ่งได้นอนตีสองนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งกับฝนตกนิดนึงก็เพิ่งก็หยุดพักแป๊บนึงก็มาซ้อมอีกครับจนถึงตีสองครับเพื่อความอลังการ เพื่อความเป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ นักร้องนักแสดง น้องนั่งแดนเซอร์ครับผมนะ ระบบไฟแล้วก็ติดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ระบบไฟแสงสีเสียงเรียบร้อยเดี๋ยวแต่จอครับจอประมาณประมาณช่วงบ่ายครับผมจอก็สิมาติดอยู่ประมาณบ่ายๆครับผมอ่า นี่ครับฝนก็สิบ่ตกเนาะครับเนาะช่วงนี้ แล้วก็เป็นมื้อนี้ก็สิบ่ตกหรอกครับ นะครับระบบเสียงระบบแสง พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับผมเหลือแต่จอจอก็สิ มาบ่ายๆเนาะครับเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่ แสงทองฟินแลนด์ครับผม อ่ะ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันฝนก็สิบ่ตกเนาะครับเนาะ อ่ะ นะครับไผว่าท่านซื้อตั๋วซื้อบัตรก็ รีบซื้อนะครับเด้อนาริตาไลฟ์ครั้งที่สี่สิบเจ็ดแล้วครับเด้อเพราะว่า งานมัน ที่เก้าก็สิไปทำการแสดงอยู่ที่นวนครแล้วก็สิบห้าอยู่จังหวัดเลยครับ เราก็ยัง หมู่ว่าสิมีงานไลฟ์กลุ่มปิดอีกเมื่อไรเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิแจ้งมาแล้วครับ อ่า ช่วงอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปก็มีแต่ งานข้างนอกเนาะครับเนาะอยู่ที่ปทุมธานีแล้วก็ไปต่อที่จังหวัดเลยเนาะครับเนาะอ้าว นี่นะครับ คงจะได้อีกโดนจะได้เจอกันแบบ กลุ่มปิดเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศตอนเช้านี่ก็บรรยากาศดีครับโอ้บรรยากาศดีจังซี่แม่ฝนจะตกเนาะครับเนาะ พอฝนตกมานี่ แย่เลยครับเวทีเครื่องเสียงเฮาโดนฝน บ่ได้ อ่ากระรุ่นซอยกันคงก็สิบ่ตกเนาะครับเนาะ คงสิได้ทำการแสดง จนจบพุ่นน่ะเนาะครับเนาะ อ่า นี่ครับ อัปเดตให้เบิ่งตอนเช้าๆอ่า เพราะว่าเตรียมพร้อม เพิ่นสั่งมาเฮาก็สิเริ่ม หกโมงแลงนะครับเพราะว่าก็สิ เช็คระบบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ เพิ่นก็สิซ้อมอีก ช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะก่อนการแสดงเนาะครับเนาะ อ่า นี่ครับ รั้วกำแพงก็ อีกโดนอยู่ครับใกล้สิลงสิแล้วเนาะครับเนาะ คนละไล่ หัวหน้าพอดีละมาก็คงสิเสร็จครับ อ่า ก็สิเจาะก็สิ เจาะแล้วก็สิลงเสาเข็ม เพื่อความแข็งแรง อยากใส่เสา ใส่แผ่นเหล็กแผ่นปูน ให้เป็นกำแพง ที่แข็งแรงและสวยงามครับผม อ่านี่ก็เป็น โครงการสร้างไม่มีวันหยุดยั้งครับของแสงทองฟินแลนด์ครับเพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆครับ นะครับเพื่อความสวยงาม ของแสงทองฟินแลนด์ครับ ส่วนบ้านเพิ่นกะนะครับบ้านกะ เริ่มสร้าง ใกล้เสียแล้วครับ ภายในปีนี้นะครับคงสิได้ขึ้นบ้านใหม่อ่า ส่วนทางด้าน ด้านหนึ่งก็เป็น หอพัก แดนเซอร์เป็นครัวเป็น รีสอร์ทครับผมเดี๋ยวครับไปเบิ่ง อาจารย์ขาวได้ยังกินแต่เช้าเถอะนี่นะครับบักม่วงมีแพ้วนี่เบิดย้อนอาจารย์ขาวนี่ครับตื่นเช้ามากก็กินแต่บักม่วงครับ เอาเดี๋ยวพาไปร้านค้าจังหน่อยปวดหัวน่ะ เดี๋ยวไปกินกาแฟกาแฟอ่า นี่ครับ ระบบเครื่องเสียงที่นอน อยู่นี่นะครับกินง่ายอยู่ง่ายครับทีมงานเฮาอ่า ไม่กว่าวิสัยอาจารย์ขาว ไปทำแจ่วบ่ โอ้อาจารย์ขาวก็สิไปเฮ็ดแจ่วมากินแต่เช้าซะเนาะ นี่อาจารย์ขาวได้พาไปร้านค้าไปอยู่บ่ เออแล้วเสียเบิกกันดอก
รอไม่ถือว่าแล้ว
เบิดเอาบ่เบิดหานี่ครับ ท่ามกลาง บรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับช่วงเช้า นี่ครับ รีสอร์ทข้างสนาม นี่ครับ นั่นก็เป็นหอพัก นักศึกษาโอ้ยโมแมนครับ หอพัก แดนเซอร์อ่าอันนั้นก็เป็นครัว ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำโอ้ กับเป็นสร้างขึ้นนี่เลย อลังการไปเลยครับภายในปีนี้คงจะเสร็จสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับ หลังบ้านตรงนี้ก็เป็นหลังเวทีนี่ครับ ครับบรรยากาศตอนเช้านี่เงียบครับเพราะว่ายังไม่มีไผตื่นหรอกครับ สมัครมีแต่เมียครัวตื่นมา หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้ทีมงานเรากิน ก็ทีมงานเราก็ตื่นเป็นบางส่วนครับผม เพราะว่านอนดึกกัน แต่ส่วนผมเองนอนดึกก็ต้องตื่นเช้าครับ อ่า มาถ่ายคลิปแน่มาลงคลิป อัปเดตทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านพักแน่ เห็นว่าผมมาอยู่บ้านพักผมก็อยู่ที่โกดังสายันเศร้าอยู่บ้านผมนี่ ครับผมอ่านี่ครับ คฤหาสน์เพิ่นกะ ไปหลายเติบไปหลายเติบแล้วครับ นี่ครับ ทั้งนี้ก็ รถก็จอดเต็มนะครับ รถจอดเต็มครับ โอ้รถหลายครับ นี่ครับด้านหน้าก็เป็นเสา กำแพง เสารั้วกำแพง ของบ้านแสงทองฟินแลนด์ครับมันมีหมองลงผมก็ไป ลงไปให้หน้านะครับแล้วก็จัง ยกมาใส่เนาะครับเนาะอ่านี่ครับคฤหาสน์ โอ้คฤหาสน์เป็นอิบโดนนะครับ แต่สิเสร็จสมบูรณ์ อ่า คงมีคงสิมีสาน้ำอยู่ ข้างหลังหรือมั้งครับนี่ครับกำลังสร้างสาน้ำครับ นี่ครับ นี่นะครับทางเขาก็สิกว้างขวางกว่าเก่าครับเป็นยก อันนี้ออกครับ กว้างขวางกว่าเก่าแน่นอนครับนี่ครับ ครับ รถสายสร้างเขาก็จอดอยู่ฟังบน อ่านี่ครับมาทางเก่าทางเขาออฟฟิศ ทางเขา เวที นาริตาไร้ครั้งที่สี่สิบเจ็ดครับผม อ่า ครับมาเจออาจารย์ขาวอีกแล้วอ่า เดี๋ยวพาอาจารย์ขาวไป ตามข่าวกันเดี๋ยวครับ คืนนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับ ซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์ชมนาริตาไลฟ์ครั้งที่สี่สิบเจ็ดครับเพราะว่า อีกโดนนะครับก็สิได้เฮ็ดครั้งที่สี่สิบแปดเพราะว่าก็ อาทิตย์หน้าแล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็จะไปรับงาน งานนอกนะครับวันที่เก้าพบกัน วันที่เก้าพบกันอยู่ที่นวนครปทุมธานีนะครับ อ่าแล้วก็วันที่สิบห้าจังหวัดเลยแล้วครับเด้อ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลในเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะครับ ครับคลิปนี้คงสวัยซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ